อุ้ย อยู่แล้ว กัดใกล้ๆเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห ทำไปก่อน โอ้โหคอกแรกแห่งปีครับ ปึ๊บเรียบร้อยไม้นี้แหละ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่คนตอนนี้ ลมมาแล้วเราเปลี่ยนเป็นลิโต้แล้วนะครับ มา รีบจบงานไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้ไปหาคอกต่อไปนะครับ อุ้ยโดนแล้วนี่กระตุกกระตุกเม็ดขึ้นบานเลย เอวกระตุกไปทีนึง ขึ้นกัน อุ้ยตกไปทีนึง ตบสองทีรวดเลยทุกคน เปลี่ยน single bait ซ้อนใต้คอกก่อน ให้มันโรยลงมันจะได้กัดแม่นๆนะครับ อุ้ย เจ็บขี้ข้างเดียวกู <laughs> ฟองฟุดเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวลองย้ำไปดูอ่ะย้ำตรงฟองให้ ดุจริงครับตัวนี้ แอบมองเราอยู่ เอาหายแล้ว อุ้ย อยู่แล้ว กัดใกล้ๆเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห ทำไปก่อน โอ้โหคอกแรกแห่งปีครับ ขันจะหัก อยู่แล้วละมั้งขายเบรกนิดนึง กัดยังดุทุกคน โอเค ตัวนี้สู้แรงอย่างดีเลย โอ้แสดง ไซส์ก็สัก3 โล 4 โลได้อยู่ทุกคน เต้ยอยู่นาน นี่ลูกนี่ โอเค ให้ขึ้นใกล้ๆเลยย่อนต้นหน้าเลยอะ เดี๋ยวขอตักกันนะ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกเรามาแล้ว โอเค อุ้ยหลุดพอดีเลยทุกคนเป็น single bait นะครับของค่ายเต็มคำครับผม ตัวนี้มี4 โล 4 โลกว่าได้อยู่นะครับ ชะโดแม่คอกตัวแรกของปีนะครับตัวนี้ประมาณไซส์4นะครับทุกคน นี่ กลายเป็น single bait นะครับของค่ายเต็มคำแล้วก็สาย PE ที่ผมใช้ก็จะเป็นสาย PE 3นะครับแล้วก็สายฟลูโรคาร์บอนแท้50 ปอนด์ของค่ายเต็มคำเช่นกันนะครับไปเดี๋ยวตอนนี้ผมปล่อยนะ โอเค ปลาแม่คอกผมขอปล่อยนะครับผม ไปอยู่เลี้ยงลูกนะ โอเคขอบคุณครับ เยี่ยมไปเดี๋ยวเราหาตัวต่อไปครับ <sighs> เมื่อยแขนเหมือนกันเนี่ย <laughs> มัดเลยทุกคน เป็นมัดเลยอ่ะ โอ้ย แม่โคตรดุเลย อยู่ไม่ลึกครับแม่อยู่ไม่ลึก ผมจะใช้เป็น single bait นะทุกคน อุ้ย ตกปุ๊บกัดเลย ตกปุ๊บกัดเลย คือตกกลางคอกนี้กัดทุกไม้ทุกคน คอกนี้ดุจัดนะเนี่ย อุ้ยเอาอีกแล้ว คนเอาอีกแล้ว ดูดิฟองขึ้นแบบ คือมันเอาทุกไม้ครับ อุ้ย มันเอาอีกแล้ว มันดึงทุกรอบเลยว่ะ ตัวนี้ทำเอวผมลั่นไปหลายรอบเลยนะสับเบ้าเลยนะ ปึ๊บเรียบร้อยไม้นี้แหละ อยู่ อุ้ย ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่อุ้ยหลุด เฮ้ย ผมเนี่ยแป๊กทีนึง โอ้โห ทุกคน มันสับแล้วสับแบบคันมันหมุน คือเละเลยครับเหยื่อ ไปเดี๋ยวลองตามอีกที โอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่แน่นอน หรือเปล่าใหญ่ไม่ใหญ่บอกใหญ่ไว้ก่อน